แม่
หอมอยู่นะ
เถิดน้องนะครับตามใจแม่เถิดน้องของอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำเชิญเลยครับ
เออครับผม
ตามใจแม่เจ้าเถิดลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นขาดไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นชาย ความที่ไอ้ฮักน้องก็โหดยอเต็มใจ แต่ก็หมดความหมายพ่อแม่นางคนสั่งอาย เหลือใจหลายได้ลา เพราะอายเป็นชาวนา คนหากินเศร้า คำ บ่มีแนวอวดโอ เทียมทานท่านผู้มีโอ้ โอ้ยน้องสาวเอ้ย อย่าไปอย่าไปพี่น้อง คิดถึงก็ลองไปเลย แต่งกับเขาเถิดน้อง คู่ครองที่สมกัน แม่ท่านคงไม่มั่นอยากให้ลูกนั้นได้คนดี ที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนาง ขอไปตามทาง ชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเด่นคน คำนี้ก้องอยู่หูตน จน แล้วต้องเตรียมเถิดลาวันวิวาห์จินดองของน้องรออยู่ให้สู่เขาบ่ได้ คุณไพตำสกุล โลกนี้วนเพิ่นอวดแข็งศักดิ์ศรีเพศนี่เป็นคนทุกข์ คงบ่มีได้ โอ้เกือบบ่รอด
โอ้มักเลย
รอดจนได้
โอ้
เมียอะไร
บอดจะได้
เป็นยังไงกะเดี๋ยวลองฟังเพิ่มเติมจากคุณครูนะครับเด้อ
ครับผม
นะครับครูครับ
คือว่าครบเครื่องนะครับ ตั้งแต่การโชว์แล้วก็นำมาสู่การร้องเพลงมันเป็นแบบฉบับของอาเฉินเลย
ขอบคุณครับผม
สมบูรณ์แบบมากโดยเฉพาะการร้องหมอลำฟังดูแล้วก็หันไปหาพี่อีทว่าเหมือนเราฟังน้าหงามาร้องหมอลำโดยเสียงเป็นแบบเป็นวิธีการออกแบบร้องแบบสายเพื่อชีวิตมาร้องหมอลำยอดเยี่ยมมากครับเก่งมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ชอบลีลานะคะลีลา action ดีมากเลย เวลาแสดงอะไรนะเชือก <laughs> มันก็แบบ
แซ่
แสะแสะมันก็แบบรุนแรง เข้มข้นอีกแบบหนึ่ง แต่พอมาลีลาร้องเพลงเนี่ยก็เหมือนคาวบอยมาร้องเพลง ดูแล้วมีความสุข วันนี้เท่สุดๆชอบมากค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
มันได้เห็นอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะได้เห็นคาวบอยมาร้องหมอลำโดยเป็นการร้องที่ไม่ต้องใช้ การฟ้อนแบบนี้แต่ใช้ท่าทางของคาวบอยมามันเลยดูเข้มแข็ง มันเท่ฮะผมว่าถ้ามีนักร้องหลายๆคนที่ดูอยู่สามารถใช้ลุคนี้สามารถทำเป็นลุคประจำตัวเองได้เหมือนกันผมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้น ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
ของผมก่อนนะครับ ผ่านครับ
ครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับผม
ผ่านครับ
ครับ
นี่